รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับรายการ Dr.Smith เช่นเคยนะครับตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องเจนนี่ปาหนันนะครับ
ค่ะ ค่ะ คนงามด้ามขวานเหมือนเดิม
คุยกันเรื่อง <laughs> คนงามอะไรนะ
<laughs> คนงามเมืองด้ามขวาน
ด ด้ามขวานนะครับ จังหวัดอะไรครับ
<laughs> หาดใหญ่อ่ะอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
อำเภอหาดใหญ่นะครับ คุยกันเรื่องแพ้สัมผัสกันไปอืม
คือ ค่ะคือสองวันได้ข้อมูลเยอะมากแต่ว่ามีหนึ่งหนึ่งโรคที่หนูอยากรู้คือผื่นแพ้สัมผัส
อืม อ่า ที่คุณหมอพูดไปนะครับ
ใช่จริงๆหนูก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากแต่ว่าอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือมันเกิดจากเครื่องประดับอย่างเดียวหรือเปล่าอะฮะ
อะไรใช่ไหมอ๋อครับ แน่นอนครับ ไม่ได้เกิดจากเครื่องประดับอย่างเดียวแน่ๆนะครับ
ค่ะ
อาการแพ้สัมผัสเนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับคือเป็น
นั่นก็คือ
ภูมิแพ้ชนิดที่เราเรียกกันว่า Cell Mediated Immune Response ก็คือตัวย่อว่า ซี เอ็ม ไอ นะครับ ภูมิแพ้ชนิดนี้ถือว่าเป็นภูมิแพ้ชนิดที่สี่นะครับ จะต่างจากภูมิแพ้อื่นที่เราคุ้นเคย แต่แพ้สัมผัสเนี่ยมันจะใช้เวลากว่าจะกระตุ้นให้เกิดอาการของผื่นแพ้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใช้เวลาถึง สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สองวันหลังจาก
สองวันสามวันน่ะซึ่งวันนี้นะครับยังมีรายละเอียดอีกมากมายเลยนะครับ มาตอบคำถามให้กับเจนนี่ว่าแพ้อย่างอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่าสำหรับโรคแพ้สัมผัส
จะ
คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังของเรารอตอบคำถามอยู่แล้วครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สาเหตุของโรคผื่นแพ้สัมผัสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้เนี่ยนะคะมีอยู่เยอะมากประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน รายการ ถ้าเราจะจัดแบ่งกลุ่มกันเดี๋ยวขอแบ่งเป็นง่ายๆสองอย่างก็คือสาเหตุกับปัจจัยกระตุ้น สาเหตุที่สารที่ทำให้เกิดอาการแพ้บ่อยๆหนึ่งก็คือโลหะนะคะโลหะที่พบบ่อยที่สุดเลยก็คือนิกเกิลปกตินิกเกิลก็จะเจอตามพวกสร้อยแหวนนาฬิกาสองเลยก็คือสารจำพวกประเภทน้ำหอม น้ำหอมนี่ไม่ใช่น้ำหอมที่เราฉีดๆกันทั่วไปอย่างนั้นนะคะ สารที่มีกลิ่นหอมทั้งหลาย อย่างเช่นเวลาเราใช้สบู่แชมพู หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะคะโลชั่นที่มีกลิ่นผสมอยู่ อันนั้นก็คือแล้วเกิดผื่นขึ้นมาก็คือเป็นลักษณะของคนที่แพ้น้ำหอม กลุ่มที่สามก็คือแพ้ยาย้อมผม บางคนหลังจากไปย้อมผมมานะคะ ก็จะเกิดผื่นระคายบริเวณหนังศีรษะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะแพ้พวกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของยาง เช่น ใช้ถุงมือยาง รองเท้ายาง แล้วก็เกิดอาการแพ้ขึ้นมา อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกสารกันเสีย หรือว่า preservative ทั้งหลายที่ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน เช่นสบู่แชมพูทิชชู่เปียกอะไรก็ตามนะคะ พอมาใช้สัมผัสกับผิวหนัง แล้วก็เกิดอาการระคายเคืองหรือแพ้ขึ้นมาค่ะ การรักษาหลักเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารนั้นๆ เพราะว่าอันนี้คือต้นเหตุ แล้วก็หลังจากที่เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารชนิดนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ยาเพื่อรักษาตามอาการ หนึ่งก็คือลดการอักเสบบริเวณผิวหนังนะคะ อาจจะใช้ยาทากลุ่มสเตียรอยด์อ่อนๆ เพื่อลดการอักเสบบริเวณผิวหนัง แล้วก็ให้ยาในกลุ่มยาแก้แพ้นะคะ กินร่วมด้วยเพื่อลดอาการคันแล้วก็อาการแพ้ที่ผิวหนัง
อืม เป็นไงกันบ้างครับ
ค่ะ
ข้อมูลของเราอัดแน่นเลยทีเดียว
อัดแน่นอะอุ๊ย
ฟังแล้วคัน
หนูเริ่มคันแล้วเอ๊ะหนูเป็นเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> เป็นหรือเปล่า
คือ
เออยาต่างๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นยาทาบางคนจะรู้สึกว่ามันอยู่นอกร่างกายใช้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างยาสเตียรอยด์เองมีปัญหาอยู่ตลอดต่อเนื่องแพทย์ของเราเนี่ยต้องรบกับเรื่องนี้เยอะเลยเพราะคนไข้มักทาโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการทำให้เกิดผลข้างเคียงมาติดสเตียรอยด์เป็นผื่นแพ้เรื้อรังแล้วก็โรคผิวหนังอื่นๆตามมามากมาย
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับวันนี้ผมและเจนนี่ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้น่าจะเดินทางกันถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเรานั่งคุยกันต่อใครจะไปเชื่อครับว่าแพ้โลหะอย่างนิกเกิลเนี่ยมีอาหารมาเกี่ยวข้องด้วยนะ
ค่ะ <gasps>
เออแพ้นิกเกิลแล้วกินอะไรไม่ได้มีนะ
จริงเหรอคะ
ข้ามไปนู่นเลยทีเดียวนะครับต้องติดตามใน Dr.Smith นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ